คิดว่าเรื่องการบูรณาการเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็ เราก็สามารถที่จะมาทำให้ ภารกิจของงานองค์กรเนี่ยมัน ทำได้เขาเรียกว่าดีมากขึ้นโดยเพราะเราก็มีบทเรียนในเรื่องการทำบูรณาการอยู่แล้วเพราะเราทำคือมูลที่เองก็ทำงานเรื่องประเด็น ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง นะฮะไม่ว่าเรื่องประเด็นความรุนแรงในครอบครัวหรือความรุนแรงทางเพศซึ่งเรามีงาน เชิงปฏิบัติการในชุมชนเนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็บูรณาการกับ ภาคีเราเครือข่ายเราอย่างเช่นมูลนิธิชีววิถีเนี่ยมันก็เห็นผลหลายๆเรื่องที่ทำให้หลังจากที่ปัญหาเรื่องความแรง หรือเรื่อง ต่างๆลดลงไปเนี่ยเรื่องอื่นๆเนี่ยควรจะมี เข้ามาทำให้ต่อยอดทำให้เครือข่ายของ อาสาสมัครเราหรือคนในชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้น คือถ้าเกิดเราปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งเนี่ยปัญหาในชุมชนพื้นที่เป็นตัวตั้งเนี่ย มันจะผ่านตรงนี้ไปได้ ไม่ยากหมายความว่าการเชื่อมโยงประสานงานที่ช่วยเหลือกันเนี่ยมันคงไม่ยากเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันยากในช่วงแรกคือว่าการลงมือทำงานที่จะเอาประเด็นนี้เข้าไปสู่กลุ่มเป้าหมายเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาแต่ถ้าเกิดเราค่อยๆทำงานความคิดแลกเปลี่ยน ให้เขาได้เรียนรู้เนี่ย ผมว่าวันหนึ่งมันก็ไปได้แต่แน่นอนอยู่ดีอย่างเช่นคุณจะเอาประเด็นเรื่อง เกษตรเข้าไปอยู่กับคนในชุมชนเมืองเนี่ยแรกๆเขาไม่เข้าใจหรอกนะเพราะเขามีพื้นที่ใช่ไหมแต่พอไปคุยสักพักหนึ่งจนเขาเห็นว่า มันสามารถทำได้แล้วก็เอาตรงนี้เป็นพื้นที่ได้ที่จะผลิตอาหารที่ทำให้คุณลดต้นผลิตเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจและยิ่งตอนนี้มีวิกฤตโควิดเนี่ย ไอ้เรื่องอาหารในเมืองเนี่ยมันสำคัญมาก สิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราก็มองว่าปัญหาที่เราทำเนี่ยอย่างเช่นเรื่องงานของมิติเยาวชนหรือมิติเรื่องสุขภาวะทางเพศเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญในอนาคตเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งเรื่อง ปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งจะเกิดมิติใหม่ๆ ในชุมชนที่อาจจะต้องเผชิญในอนาคตหรือว่าเรื่องภัยพิบัติอะไร